ไปเนี่ย เพื่อนๆที่อยู่ในวงการได้อ่านข่าว ซึ่งเวลาเราเข้าโรงพยาบาลบางทีทุกคนไม่รู้นะแต่เป็นโชคดีของคนคนไข้กู้น้องกุ้งนางอันหนึ่งที่หนังสือพิมพ์ลงข่าวว่าเขาไม่สบาย นอนอยู่โรงพยาบาล เพื่อนๆที่หูข่าวจากหนังสือพิมพ์ก็พากันลุมไปเยี่ยมในวันนั้น คุณพ่อบอกว่าเขามองเห็นใบหน้าลูกที่นอนอยู่บนเตียงรู้สึกว่า ลูกมีความสุข ที่เห็นได้รับได้ยินเสียงได้รับรู้ว่าทุกคนมาเยี่ยม และเขาได้จากไป บางทีสิ่งที่ปรากฏต่อหน้าเราณที่เตียงนั้น เป็นแรงปรารถนาที่เขาต้องการนะและมันมาโดยอัศจรรย์ ดังนั้นจริงๆแล้วพวกเราที่เป็นพยาบาลที่เป็นคุณหมอเนี่ยเราจะได้เห็นกำลังจิตของคนที่ใกล้จะจากไป เพราะเขาบอกว่าคนที่มีพลังจิตสูงเนี่ยหนึ่งทารก สองผู้ปฏิบัติธรรม สามคนใกล้ตาย กำลังจิตเขาจะมีมากจนสามารถทำให้เรื่องอัศจรรย์ทั้งหลายเนี่ยเกิดขึ้นได้ โดยจิตของเขาเอง นั้นการที่เราได้พบเห็นสิ่งเหล่านี้ถ้าเราจดเอาไว้นะว่าวันนี้คนไข้คนนี้เราได้เจอแบบนั้นแบบนั้นแบบนั้นเหมือนกับคุณสุภวัตได้เล่าว่า ไม่น่าเป็นไปได้ว่า เพื่อนๆที่ไม่เคยเจอกันเลยและ ลุมกันมาในวันนั้นในวันที่เขาจะจากไปเนาะงั้นถ้า <coughs> ถามอาตมาภาพณวันนี้เนาะการเยียวยาคนที่อยู่เบื้องหลัง ก็ทำตามหน้าที่ดีที่สุด เราดูแลชีวิตเขาในโรงพยาบาลพอละ แล้วก็ปลอบใจคนไข้ ว่าเออบ่ต้องกังวลแล้วเนอะดูแลเพื่อนให้ดีๆแล้วก็ที่สุดแล้วเดี๋ยวท่านจากไปส่วนเรื่องที่วัดเดี๋ยวมหาวรจัดการเอง นะเพราะว่าเราคงไม่ต้องตามไปนิมนต์พระเราคงไม่ต้องตามไปเยียวยาถ้าไม่เช่นนั้นคนไข้กีฬานี่ตายไม่ต้องบ้างกันละเพราะว่ายังไงเขาก็ไม่ให้ค่าแรงขั้นต่ำเราสามร้อยบาทที่นั่นเลยนะ ดังนั้นก็ที่นั่นปล่อยเป็นหน้าที่ของญาติโยมญาติมิตรพี่น้องว่าควรจะทำอย่างไรคือมีการรับช่วงต่อกันเนาะทีมในที่นี้ก็คือดึงญาติมิตรพี่น้องของคนไข้เนี่ยมาทำความเข้าใจ แล้วก็ในขณะเดียวกันในส่วนของพระสงฆ์เองถ้าได้ทำงานร่วมกับทางคุณหมอทางพยาบาลเนี่ยก็ให้ท่านรับไม้ต่อแต่ละคนส่งทอดกันเป็นระยะระยะว่าคุณหมอและพยาบาลดูแลตรงนี้นะที่เหลือจากนี้ไปเป็นเรื่องของญาติมิตรพี่น้องพอกอยเปิ้ลนะแล้วถ้า เราได้อยู่บ้านเดียวกัน เราได้อยู่ในอำเภอเดียวกันตำบลเดียวกันก็ความสนิทสนมอย่างท่านมหาวรเนี่ย ที่บอกว่าได้ไปกินวาซาบิทุกครั้งนี่นะถ้าไม่สวดมนต์ และไม่ไปจัดการงานศพก็ไม่ได้ไปกินวาซาบิ เพราะฉะนั้นไอ้ที่มันจี๊ดขึ้นหัวนะก็ถือว่าขอให้จี๊ดนั้นคุณยายรับไปนะ เพราะว่าเป็นความปรารถนาของลูกหลานเป็นความปรารถนาของคนไข้นั้นเขามองเห็นท่านมหาอวรเนี่ยคือญาติคนหนึ่ง ที่พอถึงวันครบรอบของคุณยายเมื่อไหร่เขาจะนึกถึงองค์นี้ไม่ได้นึกถึงองค์อื่นเพราะอะไรเพราะความผูกพันครั้งสุดท้ายที่คุณยายได้รับเนี่ยได้จากองค์นี้ไม่ได้จากองค์อื่นนั้นสิ่งเหล่านี้มันเป็นมันเป็นสิ่งที่งดงามอันหนึ่งที่เราสามารถจะผูกความเป็นญาติให้เกิดขึ้น ผูกความสุขให้เกิดขึ้นในบั้นปลายของคนที่กำลังจะจากโลกนี้ไป
เรามีเวลาประมาณสักสิบห้านาทีนะครับ ในมุมมองของท่านมหาอวรครับ
ขอเจริญพรเกี่ยวกับเรื่องของการดูแล ผู้ป่วย แล้วก็ดูแลญาติผู้ป่วย ของมหาราชนี่ก็ดูแลญาติผู้ป่วยด้วย อย่างอาตมาภาพมาเนี่ย พอเทศให้ผู้ป่วยเสร็จเรียบร้อยบางเคสก็เสียชีวิตทันที พอเทศอยู่นี่ก็เสียชีวิตทันทีลูกหลานก็ร้องก็มี หรือเทศได้แป๊บหนึ่งออกไปเสียชีวิตก็มีอย่างเงี้ยก็จะมีหลายเคสจนคุณพยาบาล ก็จะมีการโจทย์ขานกันบอกว่าในเคสไหนที่ป่วยหนักแล้วก็ไม่ไปสักทีถ้าไปนิมนต์ท่านมหาอาวรณ์ไม่เกินสามนาที เดทแน่ๆเนี่ย ว่าอย่างนั้นนะ
อืม ร่วมมือกัน
ร่วมมือกันนิมนต์แต่ว่าหายก็มีแต่ในกรณีที่จะดูแลญาติผู้ป่วยเนี่ย อาตมาภาพจะใช้สถานการณ์จริงในการดูแล ดูแลยังไงก็คือถ้าหากว่าเขาอยู่ในห้องที่มีผู้ป่วยที่มีสายระยงระยาง ญาติผู้ป่วยบางคนจะมีความดื้อรั้นยื้อชีวิตของผู้ป่วย ให้ไว้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้ทั้งๆที่บางทีเนี่ยผู้ป่วยเองก็ไม่ต้องการ นะผู้ป่วยอาจจะสั่งเสียไปแล้วไม่ต้องการแต่ก็พยายามจะยื้อ นะบางรายเนี่ยอาตมาไปเยี่ยมเมื่อเยี่ยมมีอาการดีขึ้นตกลงกันทีแรกว่าถ้าไปเยี่ยมเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็เอากลับบ้านเพราะว่าพ่อเขาสั่งไว้ให้เอากลับบ้านนะ พอ มาเยี่ยมได้อาการดีขึ้นลูกก็ไม่ยอมอีกเพราะว่ายังมีลุ้นเพราะว่าอาการดีขึ้นจนในสุดท้ายก็ไม่ได้ไปไม่ได้ไปบ้าน นั้นการที่จะดูแลผู้ป่วยเนี่ยแล้วก็ดูแลญาติผู้ป่วยเนี่ยญาติผู้ป่วยก็สำคัญที่จะต้องดูแลหนึ่งต้องให้ญาติผู้ป่วยยอมรับความตายของคนป่วยให้ได้ เราจะทำยังไงที่จะให้ลูกๆหลานๆยอมรับความสูญเสียบุพการีหรือว่าบุคคลสำคัญในบ้านของตัวเองให้ได้ ต้องชี้ให้เขาเห็นว่า ที่เขาเอามานอนโรงพยาบาลเนี่ยคือบุพการี แล้วสิ่งที่โยมเห็นอยู่เนี่ย โยมมีความรู้สึกสบายใจหรือไม่ เห็นอะไร เห็นการเจาะคอเห็นการเจาะเลือดเห็นการห้อยสายระโยงระยางเห็นการมัดแขนมัดขาติดอยู่กับเตียงนี่คือความปรารถนาดีของลูกหลานหรือที่จะให้บุพการีของตัวเองทุกข์ทรมานขนาดนี้ เราต้องชี้อย่างนี้บอกเนี่ยอย่างนี้โยมชอบหรอ ที่จะให้เขาอยู่มีชีวิตอยู่ทั้งทั้งที่เขาไม่รับรู้อะไรเลยพะงาบพะงาบอยู่อย่างนั้นมีแต่ลมหายใจไม่มีอะไรเลย ทำไม ญาติญาติไม่ให้คนป่วยเนี่ยมีความสุขในวาระสุดท้ายในชีวิตของเขา ให้เขานอนแบบสบายๆให้เขามีความผ่อนคลายแล้วเรามาช่วยกันทำยังไงก็ได้เพื่อที่จะปลดเปลื้องสิ่งที่ค้างคาใจสิ่งที่เขายังอยากจะทำอยู่ในวาระสุดท้ายของชีวิตของเขาเพื่อที่จะให้เขาไปอย่างสงบและมีความสุขความสุขของคนที่จะจากไปไม่ใช่ความสุขของลูกหลานหรือหรือว่าความสุขของลูกหลานคือการที่จะให้คนป่วยมานอนทุกข์ทรมานด้วยอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ทันสมัยแต่ในที่สุดก็จะต้องจากไปอยู่ดี
อืม
เราจะต้องให้ข้อคิดของเขา ในที่สุดก็หลายรายก็ยินยอมที่จะให้คนป่วยไปแล้วก็ ยินยอมที่จะ มีชีวิตโดยที่ไม่มีบุคคลคนนั้นอยู่ในชีวิตของตัวเองขาดพ่อขาดแม่ก็ยอมเพื่อที่จะให้พ่อแม่ไปอย่างมีความสุข
อืม
อย่างเงี้ยเป็นการแนะนำในเบื้องต้นที่จะทำแต่ว่ามันก็ไม่ได้ทุกรายเสมอไปบางรายก็ดื้อรั้นก็มีก็ไม่ยอมก็มีแต่ว่าส่วนมากก็จะยินยอมเนี่ยเพื่อที่จะให้คนป่วยเนี่ยไปอย่างสงบเมื่อเขายินยอมแล้วเนี่ยเราก็รักษาสภาพจิตใจของญาติผู้ป่วยโดยชี้ให้เห็นว่าการที่คนป่วยจากไปแล้วเราก็มีโอกาสที่จะได้ทำอะไรที่ดีๆให้กับคนป่วยอีกหลายๆอย่างเช่นมีการทำบุญหรือว่ามีการโอกาสที่จะได้พบปะกับญาติพี่น้องได้พูดพูดคุยถึงกับคุณงามความดีของผู้ป่วยที่จากไปอย่างเงี้ย
อืม
ทำทำหลายอย่างก็ แล้วก็ทุกวันนี้ก็จะมีญาติผู้ป่วย เยอะมากที่ยึดวัดวันเสาร์เป็นหลัก ก็ครบรอบปีก็จะมาทำบุญครบรอบปีก็จะมาทำบุญที่วัดก็จะกลายเป็นสังคมอีกสังคมหนึ่งซึ่งเกิดขึ้นเป็นสังคมเล็กๆของญาติผู้ป่วยที่วัดวันเสาร์คือมีอะไรก็จะมาที่วัดแล้วก็มาคุยกันมาสนทนาธรรมแล้วทุกคนที่ผ่านกระบวนการนี้เมื่อกลับมาที่วัดอีกทีหนึ่งก็จะมาคุยอย่างมีความสุขว่าณวันนั้นถ้าหากว่าไม่เชื่อท่านวันนี้เขาก็อาจจะไม่สบายใจอย่างนี้ก็ได้ แต่วันนี้เนี่ยเขาเชื่อพระแล้วก็เชื่อหมอเชื่อพยาบาลในการที่จะปล่อยให้คนไข้ไปอย่างมีความสุขโดยการที่ไม่เหนี่ยวรั้งยื้อแย่งเอาไว้เนี่ยก็จะทำให้เขาคิดว่าโอ้เนี่ยเขาก็มีความสุขที่ได้ทำให้ ความต้องการสุดท้ายในชีวิตของผู้ป่วยเนี่ยสมประสงค์หรือว่าบรรลุวัตถุประสงค์เนี่ยก็ทำให้เขามีความสุขแล้วก็ยินยอมได้เพราะฉะนั้นการเยียวยาผู้ป่วยก็ดีหรือว่าการเยียวยาคนที่เป็นญาติก็ดีก็พยายามเยียวยาที่สภาพจิตใจแล้วก็พยายามชี้ให้เห็น ถึงสิ่งที่เป็นความจริงตามหลักของพระพุทธศาสนาเขาก็จะยอมรับแล้วก็ยินดีที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขภายใต้การสูญเสีย ของญาติพี่น้องของตัวเองแล้วก็จะมีความภาคภูมิใจในความสูญเสียนั้นว่าจริงๆแล้วความสูญเสียก็ เป็นอีกมิติหนึ่งที่ทำให้เขาได้มีโอกาสได้รู้เห็นแล้วก็พบปะอะไรดีๆอีกหลายๆอย่าง
หลายหลายคนในคอนะครับในในที่ประชุมที่ร่วมอบรมวันนี้ คงอยากจะถามนะครับคงมีคำถามแน่นอนอยากถามพระนะครับเชิญครับ โอ้โหปล่อยให้ผมถามตั้งนานไม่มีใครอยากถามเลยครับอ๋อมีครับมีครับ
ผมอยากเรียนถามนะครับ ก็คือจากประสบการณ์ที่ที่ดูแลผู้ป่วยมานะครับ มีหลายรายที่เราก็เข้าไปพบผู้ป่วยทุกวันผู้ป่วยอย่างของผมก็เป็นผู้ป่วยระยะสุดท้ายนะครับลามจากมะเร็งที่ไหนก็ตามนะลามมาที่กระดูกแล้วก็เข้าไปคุยกับผู้ป่วยทุกวันจนกระทั่งถึงวันสุดท้าย เวลาเข้าไปเนี่ยผมก็จะเข้าไปจับมือแล้วก็ไปคุยกับกับท่านนะครับคุยกันทุกวันวันนี้เป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังวันนี้อาการแย่ลงนะ ถามว่าจะปฏิบัติตัวยังไงบ้างผมก็อธิบายไป จนกระทั่งวันสุดท้ายเนี่ยผมวันก่อนสุดท้ายเนี่ยผมเข้าไปก็จับมือกันคุยกันเหมือนเดิม แล้วท่านก็ถามผมว่า คุณหมอครับ เวลาตอนที่ผมกำลังจะตายเนี่ยผมจะต้อง ทำยังไง ผมก็อึ้งไปคิดในใจว่ากูก็ไม่เคยตายนะ ตอบยังไงวะเนี่ย ทีนี้มันก็เป็นคำถามที่ตอบยากมากนะครับผมกึกขึ้นมาในใจแล้วผมก็กลับไปที่บ้าน แล้วผมก็ถามกับตัวเองว่า ถ้าผมกำลังจะตาย ผมจะคิดอะไรตอนนั้นแล้วผมจะทำยังไง ผมคิดว่าหลายๆคนก็คงเคยคิดเหมือนกัน คืนนั้นผมก็หลับตา แล้วผมก็คิดว่าตอนนี้ผมกำลังจะตายผมผมเป็น ซี เอ ระยะสุดท้ายผมกำลังจะตายแล้วตอนเนี้ย ผมผมจะคิดอะไร พอคิดสักพักหนึ่งเนี่ยก็รู้สึกว่าเอ๊ะพ่อแม่เราก็ยัง ต้องเลี้ยง เหมือนกับว่าเรากำลังสร้าง context ว่าเรากำลังจะตายตอนนี้แล้วเนี่ยพ่อแม่เราก็ต้องเลี้ยงเมียเราก็ยังต้องเลี้ยงเมียสามลูกสอง คือ แล้วสักพักหนึ่งผมก็ panic ขึ้นมาว่าเฮ้ยกลัวเกิดความกลัวขึ้นมาแล้วทำใจไม่ได้ มันทำใจไม่ได้ ก็พยายามคิดอีกว่าเอ้ยการตายมันก็พยายามคิด defense mechanism ว่าเอ้ยการตายก็เรื่องปกติยังไงทุกคนก็ต้องตาย มันก็ดีขึ้นอีกสักพักหนึ่งก็ panic อีกก็ตกใจกลัวขึ้นมาอีกเฮ้ยจะตายแล้วนะก็คิดอีกว่าเอ้ยศาสนาคริสต์เขาก็บอกว่าตายแล้วก็ต้องเดี๋ยวไปอีกโลกนึง ศาสนาพุทธก็บอกว่าเดี๋ยวโลกหน้าก็เกิดใหม่ ศาสนาอิสลามเดี๋ยวก็มีวันตัดสินอีกมันก็รู้สึกสบายใจขึ้นว่าเออเฮ้ยตายแล้วมีทางไปไปอีกสักที่หนึ่งแต่ความเป็นจริงก็กลับย้อนกลับมาถามตัวเองว่าเอ๊ะ ไม่มีใครที่ตายแล้วกลับมาบอกเราว่าสิ่งเหล่านั้นมีจริง ก็ยิ่งกลัวเข้าไปอีก ผมก็เลยอยากจะเรียนถาม พระมหาอาจารย์ทั้งสองท่านว่าพระอาจารย์ทั้งสองท่านว่าถ้าเป็น ถ้าเป็นตัวท่าน กำลังจะตาย
ท่านอาจารย์มหาสง่าตายก่อน
ผม อันนี้อันนี้เขาเรียกว่า เตรียมจองเวรตั้งแต่เช้าเลยเนี่ย <laughs> ยังไม่ลืมใช่ไหมเออ ผมว่าคนตายก่อนไม่ใช่เรานะ เมื่อกี้ผมผมไม่แน่ใจผมฟังอาจารย์หมอถนัดหรือเปล่านะอาตมาฟังหรือเปล่าว่าเมียสาวลูกสองหรือว่ามีเมียสามลูก
เมียสาม
เมียสาม เมียสามเหรออันนี้เรื่องจริงหรือว่าแกล้งพูด เพราะนั้นไอเพราะว่าเมียเมียหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าสบายเมียสองสมองแตก เมียสามนี่ม้ามแตก เมียสี่ดีดีแตก เมียห้าหน้าแตกเมียหกอกแตกถ้าเมียเจ็ดแล้วก็เสร็จเลยนะ ฉะนั้นถ้าถ้าเรารู้อย่างนี้ รู้เรื่องราวอย่างนี้และถูกคำถาม ที่อาจารย์อาจารย์หมออึ้งไปแล้วกลับไปคิดเนี่ย ถ้าเอาหลักของพระพุทธศาสนานี่ก็เรียกว่าเป็นคนที่มีพุทธิ เขาเรียกว่าพุทธิปัญญา คือนำปัญหาแล้วเก็บไปคิดและทดสอบด้วยตัวเอง พระพุทธเจ้าส่งเสริมวิธีการแบบนี้เพราะว่าถ้าเราทดสอบด้วยตัวของเราเองเนี่ย เราก็จะได้คำตอบ ด้วยตัวของเราเองเช่นกัน พระพุทธองค์เคยคุยกับพระรูปหนึ่งก่อนตายว่าเออนี่ท่านเมื่อก่อนเราเทศกันยังไงนะ เราสอนโยมว่ายังไง